สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้ป้าอาจจะมาสอนเรื่องที่ยากขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ แต่ป้าจะสอนเคล็ดลับให้เด็กๆน่าจะทำงานได้ง่ายขึ้นเผื่อไปเจอเรื่องนี้ใน ในที่ต่างๆนะคะ วันนี้ป้าจะสอนเรื่องสองภาพที่เหมือนกันนะคะคำตอบต้องการสองภาพที่เหมือนกันทุกประการ วิธีที่เด็กๆควรจะทำนะคะ เด็กๆต้องหาทีละคู่นะคะ เช่นเราหาข้อหนึ่งกับข้อสองก่อนหนึ่งกับสองเหมือนกันไหมคะเด็กๆหนึ่งกับสองไม่เหมือนกันเด็กๆเห็นชัดเจนอยู่แล้วตัวหนึ่งอ้าปากตัวหนึ่งไม่มีไม่ได้อ้าปากดังนั้นหนึ่งกับสองไม่เหมือนกัน เราหาข้อใหม่ไปค่ะหนึ่งกับสามเหมือนกันไหมคะ หนึ่งกับสามคล้ายกันมากเลยแต่ต่างกันตรงไหนคะเด็กๆคะต่างกันตรงไหนเด็กๆเห็นไหมต่างตรงคิ้วเห็นไหมคะคิ้วคิ้วตัวหนึ่งชี้คิ้วหนึ่งอันนึงไม่ชี้ดังนั้นหนึ่งกับสามไม่ใช่ตัวที่เหมือนกันทุกประการ เด็กๆไปดูหนึ่งกับสี่สิคะหนึ่งกับสี่เด็กๆเห็นไหมคะว่าเหมือนหรือต่างกันตรงไหน ต่างตรงคิ้วอีกแล้วค่ะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นหนึ่งกับสี่ไม่เหมือนกันละไปดูหนึ่งกับห้าค่ะหนึ่งกับห้าเหมือนกันไหมคะเด็กๆคะ หนึ่งกับห้าไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกันตรงไหนคะ ไม่เหมือนกันตรงคิ้วอีกแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าหนึ่งเนี่ยไม่เหมือนกับใครเลยทิ้งหนึ่งไปได้ละ เราไปหาตัวใหม่แล้วค่ะหาเบอร์สองละสองเราจะไม่เปรียบเทียบกับหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราเทียบหนึ่งกับสองแล้วโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะเดินหน้าละไปเทียบสองกับสามละค่ะสองกับสามเด็กๆว่าเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันแน่ๆค่ะเพราะสองทำไมคะสองนี่ไม่ได้อ้าปากสามอ้าปากเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันละ เด็กๆไปดูเทียบสองกับสี่เหมือนกันไหมคะสองกับสี่ก็ไม่เหมือนกันละเหมือนเดิมค่ะสองไม่ได้อ้าปาก โอเคไหมกลับไปดูสองกับห้าก็ไม่เหมือนเดิมแล้วดังนั้นสองไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกต้องแล้วทิ้งสองแล้วค่ะมาดูข้อสามค่ะสามดูเปรียบเทียบระหว่างสามกับสี่นะคะสามกับสี่เหมือนกันไหมคะเด็กๆทายสิคะเด็กๆหาเจอไหมว่ามันเหมือนหรือมันไม่เหมือนกันยังไง เจอไหมคะ สามกับสี่ไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกันตรงไหนไม่เหมือนกันตรงผมค่ะเด็กๆค่ะเพราะฉะนั้นสามกับสี่ไม่เหมือนกัน เด็กๆมาดูสามกับห้าสิคะเด็กๆว่าสามกับห้าเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะเด็กๆเหมือนกันไหมเนาะทั้งคิ้วทั้งหูทั้งจมูกทั้งปากทั้งคอ สามกับห้าเหมือนกันค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นต้องตอบสามกับห้า สองภาพที่เหมือนกันทุกประการโอเคไหมคะเรามาดูข้อถัดไปนะคะเด็กๆจะทำงานได้ง่ายขึ้นถ้าเด็กๆหาอะไรแบบที่มีหลักการแบบนี้เด็กๆดูข้อหนึ่งกับข้อสองก่อนค่ะ ผ้ากันเปื้อนหนึ่งกับสองเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะไม่เหมือนค่ะเห็นไหมคะตรงกระเป๋าป้าพอดีจิ้มเลยหนึ่งกับสองไม่เหมือนกัน เด็กๆดูหนึ่งกับสามสิคะเหมือนกันไหมคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะอันนี้ชี้ขึ้นอันนี้ชี้ลงดังนั้นหนึ่งกับสามไม่เหมือนกันโอเคไหมคะหนึ่งกับสี่เหมือนกันไหมคะ โอ้โห อันนี้เด็กๆต้องรู้แน่นอนเลย เพราะตรงนี้มันไม่มีลูกไม้ โอเคไหมคะ หนึ่งกับสี่ไม่เหมือนกัน เด็กๆไปดูหนึ่งกับห้าสิคะ หนึ่งกับห้าเหมือนกันไหมเนาะ สายบนเหมือนกัน รูปแมวเหมือนกัน กระเป๋าเหมือนกัน ลูกไม้เหมือนกัน ดังนั้นหนึ่งกับห้าเหมือนกันทุกประการ โอเคไหมคะ การหาแบบนี้เด็กๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันวุ่นวาย แต่ป้าจะบอกให้ฟังว่ามันเป็นหลักการที่ค่อนข้างดีเลย ทำให้เด็กๆหางานเจอได้ง่าย หาผลคำตอบเจอได้ง่าย เหมือนกันค่ะ กรงนกนะคะ กรงนกเด็กๆดูค่ะ หนึ่งกับสองเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ทำไมคะ เพราะเส้นแนวนอนนี่มันเป็นยังไง นี่มันสามเส้น อันนี้แค่สองเส้นเอง ดังนั้นหนึ่งกับสองไม่เหมือนกัน หนึ่งกับสามเหมือนกันไหมคะ เอ้ย คล้ายๆกัน แต่เหมือนกันไหมคะ เด็กๆว่า ไม่เหมือนกัน เพราะอะไรคะ เพราะ เพราะทำไม อันนี้ที่มันอยู่ข้างในเนี่ย อันนึงสูง อันนึงเตี้ย โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งกับสามไม่เหมือนกัน เด็กๆมาดูหนึ่งกับสี่ค่ะ หนึ่งกับสี่เหมือนกันไหมคะ หนึ่งกับสี่ก็ไม่เหมือนกัน เหมือนกันเลยค่ะ เพราะอันนึงสูง อันนึงเตี้ย โอเคไหมคะ ดังนั้นทิ้งมาดูหนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้าเด็กๆก็เห็นเหมือนกันแล้วว่ามันทำไมคะ อันนึงสูง อันนึงเตี้ย แปลว่าหนึ่งไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องแล้วเราทิ้งหนึ่งไปได้ละ โอเคไหมคะ เรามาดูสองกับสามค่ะ สองกับสามเหมือนกันไหมคะ เด็กๆดู แถวนอนก็ทำไมเป็นสามแล้วนี่แถวนอนแค่สองเอง ดังนั้นสองกับสามไม่เหมือนกัน โอเคไหมคะ สองกับสี่เหมือนกันไหมคะเด็กๆ สองกับสี่ก็ไม่เหมือนกัน โอเคไหมคะ สองกับห้าเหมือนกันไหมคะ อันนี้เด็กๆเห็นชัดเจนเลย สองกับห้าก็ไม่เหมือนกัน โอเคไหมคะ ดังนั้นนอกจากทิ้งหนึ่งแล้วเราทิ้งสองไปด้วยกัน โอเคไหมคะ ทีนี้เหลือสามแล้วเด็กๆหาสามกับสี่แล้ว เด็กๆดูสามกับสี่สิคะ เหมือนกันไหมคะ เอ๊ะ มีแถวนอนสองเหมือนกัน ความยาวเหมือนกัน ห่วงเหมือนกัน ขาเหมือนกัน ดังนั้น สามกับสี่เป็นคำตอบที่ทำไมคะ เหมือนกันทุกประการเลย โอเคไหมคะ เด็กๆดูอันหมูแล้วค่ะ หมูป่าค่ะ หมูป่าหาสองภาพที่เหมือนกันทุกประการ ดังนั้นหาหนึ่งกับสองเหมือนกันไหมคะ เด็กๆเห็นแล้วไม่เหมือนกันแน่นอน อันนี้หนามพร้อยเชีย อันนี้ไม่มีหนามเลย ดังนั้นหนึ่งกับสองไม่เหมือนกันแล้วค่ะ หนึ่งกับสามเหมือนกันไหมคะเด็กๆ หมูป่ารูปที่หนึ่งดูท่าทางจะใจดีกว่ามากกว่ามากกว่ารูปที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งกับสามไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันตรงไหนเด็กๆรู้ไหมคะ ตรงตานี่เอง อันนี้หยิบ หลับตาพริ้มเชียว โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งกับสามไม่เหมือนกัน หนึ่งกับสี่เหมือนกันไหมคะ หนึ่งกับสี่ก็ไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะหมูป่าในรูปที่หนึ่งก็ยังยิ้มตาพริ้มอยู่เลย แล้วแถมไม่มีเขี้ยวด้วย รูปที่สี่ไม่มีเขี้ยวด้วย โอเคไหมคะ ดังนั้นข้ามมาดูหนึ่งกับห้านะคะ หนึ่งกับห้าเป็นยังไง หนึ่งกับห้าเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันเลย ใช่ไหมคะ หลับตาพริ้มเลย ลืมตาโตเลย เพราะฉะนั้นหนึ่งไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องทิ้งหนึ่งได้เลยค่ะ สองเป็นยังไงคะ เด็กๆเห็นไหมคะ สองกับสามก็ไม่เหมือนกัน สองกับสี่ก็ไม่เหมือนกัน สองกับห้าก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราทิ้งสองแน่นอน โอเคไหมคะ ทีนี้มาดูข้อสามล่ะ ดูข้อสามกับข้อสี่เหมือนกันไหมคะ มีเขี้ยวค่ะกับไม่มีเขี้ยวโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นสามกับสี่ไม่เหมือนกันดังนั้นเด็กๆมาเปรียบเทียบข้อสามกับข้อห้าสิคะเหมือนกันไหมคะสามกับห้าเหมือนกันเลยโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นสามกับห้าเหมือนกันทุกประการ เด็กๆมาดูรูปเก้าอี้สิคะเก้าอี้สองภาพไหนเนาะที่เหมือนกันทุกประการเหมือนเดิมค่ะหนึ่งกับสองเหมือนกันไหมคะ เด็กๆเริ่มเก่งแล้วไม่เหมือนกันใช่ไหมคะหนึ่งกับสามเหมือนกันไหมคะหนึ่งกับสามก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะอันนี้แนวตั้งอันนี้แนวนอนหนึ่งกับสี่เหมือนกันไหมคะหนึ่งกับสี่ก็ไม่เหมือนกัน หนึ่งกับห้าเหมือนกันไหมคะหนึ่งกับห้าก็ไม่เหมือนกันดังนั้นหนึ่งไม่ใช่ละเอาหนึ่งทิ้งไปละเพราะฉะนั้นมาดูสองโอเคไหมคะสองกับสามเหมือนกันไหมสองกับสามตรงนี้มีสองที่สองช่องอันนี้มีสามช่องสองกับสามไม่เหมือนกันโอเคไหมคะ มาดูสองกับสี่ สองกับสี่เห็นชัดเลยตรงนี้ไม่เหมือนกันโอเคไหมคะ มาดูสองกับห้าเด็กๆดูสองกับห้าสิคะดูตั้งแต่พนักพิงดูตั้งแต่ช่วงต่อของพนักพิงดูตั้งแต่ที่นั่งดูตั้งแต่ขา ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าอะไรคะสองกับห้าเหมือนกันทุกประการเลยค่ะ วิธีนี้โจทย์แบบนี้อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะมันเป็นเรื่องสังเกตที่ค่อนข้างยากแล้วหาสองคำตอบแต่ถ้าเด็กๆมีหลักการในการหาที่ชัดเจนนะคะจะทำให้เด็กๆลดอัตราการผิดลงไปและเด็กๆก็จะทำงานง่ายขึ้นนะคะสนับสนุนให้เด็กๆมีสมาธิและหาอะไรที่มาเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ยังไงก็ถ้าได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องยังไง inbox มาหาป้าบ้างนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ